สเต๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารของคนอินโดนีเซียนะครับถ้าผมพูดผิดผมขออภัยนะคือสเต๊ะเนี่ยเป็นอาหารของคนอินโดนีเซียแต่เขามีการขยายอิทธิพลมาจนถึงประเทศไทยแล้วก็ไปถึงภาคเหนือไปทุกภาคเลยนะครับมาปัตตานีเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองมากินสเต๊ะร้านนี้เพราะว่าเขาลือกันว่าอร่อยนั่นเองครับผมไป สเต๊ะอะไรบ้างครับพี่
เนื้อกับไก่
เอาเนื้อไก่เนื้อชุดหนึ่งไก่ชุดหนึ่งเลยก็ได้ครับเฮ้ยจิ๊บกินไก่ปะ
เอาเนื้อ
งั้นเอาเนื้อ2ชุดเลยครับพี่ครับ
เอาข้าวอัดแบบนี้ได้ไหมหรือว่าเอา
ข้าวอัดมันคืออะไรอ่ะพี่
อันนี้มันคือข้าวเขาเอามาอัดไว้
ข้าวสวย แล้วก็เอามาทำให้มันเป็นก้อนๆใช่ไหมพี่รสชาติก็เหมือนข้าวสวยเนี่ยนะเอาด้วยครับเอาด้วยครับ
แบบนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวหนูแยกข้าวแยกเนื้อให้นะ
ได้ครับแล้วก็เอา
ข้าวจานเดียวนะ
ครับแล้วก็อะไรนะพี่อันนั้น
รอเยอะ
รอยเยาะโอเคครับเมนูผมมาแล้ววันนี้ที่ผมมาที่นี่ครับสเต๊ะศรีเมืองเพราะว่าเขาลือกันว่าสเต๊ะเนื้อที่นี่เด็ดสุดนะครับเพราะ3จังหวัดเนี่ยเขาจะทานสเต๊ะเนื้อคู่กับข้าว ตักปะวะ
ข้าวอัด
ข้าวอัด
เดี๋ยว
ข้าวอัดนี่ก็คือข้าวสวยนี่แหละข้าวเจ้านี่แหละเอามาบดอะไรใช่ไหมทำให้มันเป็นแท่งๆก้อนๆเนี่ยให้มันเป็นก้อนๆแบบเนี้ย
ให้มันเป็นก้อนๆอันนี้คือเขามาตัดอีกที
อันนี้คือตัดแล้วเหรอจริงๆมันเป็นก้อนใหญ่ใช่ป่ะมันจะมาแล้วจริงๆมันเป็นก้อนใหญ่ครับแล้วก็มาทำให้เป็นก้อนแบบนี้ครับผมที่เด็ดของร้านนี้เนี่ยที่ยืนอยู่มาได้60 ปีในเส้นทางความอร่อยในจังหวัดปัตตานีเนี่ยก็คือเรื่องความหอม ผมว่าหอมมากจิ๊บยังไม่ต้องกินนะจิ๊บแค่ดมก่อน เฮ้ยเดี๋ยวค่อยกินเลย มันมีความหอมในตัวครับหอมกลิ่นเนื้อแล้วก็มีความหอมเตาถ่านนะครับใช้เตาถ่านในการปิ้ง หอมมากหอมจริงๆกลิ่นหอมนี่แบบว่า ผมคิดว่าคนอยู่หาดใหญ่ยังได้กลิ่นเลยอะความหอมเนี่ย
ขนาดนั้นเลยไปถึงนู่นเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวกินเนื้อเปล่าลองชิมเนื้อเปล่า ที่เนื้อจะมีการหมักให้มีรสหวานหวานเค็มเค็ม ปลาแรมปลาแรม เอาง่ายๆนะไม่ต้องจิ้มก็อร่อย อร่อยนะอร่อยมาก มีกินไก่เนี่ย อะไรวะลืมชื่อจะเรียกข้าวตัดเลย
อัด
ข้าวอัดใช่ไหม
ใช่
ข้าวอัดแล้วมาตัดอีกทีหนึ่งนั่นแน่
จริงๆแล้วว่าเคยเห็นแบบบางคนอ่ะกินก็คือเอาเนื้อเนี่ยนะมาวางตรงนี้แล้วก็เอาน้ำเนี่ยราด
เอาเนื้อวางนี่
ใช่
เอาเหรอ
แต่ว่าเรากินแบบนี้ก็ได้
เหรอ
ใช่
อ๋ออย่างที่บอกคือเอาเนื้อเนี่ยมาวางไว้ที่ข้าว
ใช่
แล้วเอาน้ำนี่ราด
ใช่
เหมือนเนื้อย่างถ้ากินคู่กับอันนี้นะเหมือนกินเนื้อ
เออ
กินข้าวกับเนื้อย่าง
เออเขาว่างั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ ข้าวอัดเนี่ยก็คือข้าวสวยเนี่ยแต่ประเด็นก็คือ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอเดียก็คือทำให้แบบว่า
กินง่ายขึ้นมาก
กินง่ายขึ้นพกพาง่ายแล้วมัน ไม่เละมันไม่ติดมือ เจ้า
เออเออเออไม่ติดมือ
ลองอาจารย์
กินชานมไหมมีชานมด้วยนะ
ไม่เอา
ต่อไปเมนูที่สอง อยากให้ลอง
แล้วอีกเมนูหนึ่งครับมาร้านเดียวกันที่ร้านสเต๊ะสีเมืองนี่เหมือนกันครับก็จะเป็นอันนี้ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมอยากลองกิน
อันนี้คือรอยเยาะ
อันนี้คือที่นี่เรียกว่ารอยย้อครับอีกหนึ่งเมนูของที่นี่ครับก็คือมีชื่อเรียกว่ารอยย้อครับรอยย้อจะคล้ายๆกับเต้าคั่วครับก็จะเป็นหมี่นะครับในนี้มีผักกาดหอม มีแตง แล้วก็ อะไรอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจอะไรจะทอดมีเต้าหู้แล้วก็มีไข่ครับผมมาชิมที่น้ำ ตัวน้ำมองผิวเผินเนี่ยคล้ายๆกับน้ำจิ้มสเต๊ะน้ำจิ้มถั่วนี่เลย คือใช่เลยว่ะ ใช่
เหมือนเลย
พี่ครับน้ำรอยย้ออันเนี้ยกะอันเนี้ยอันเดียวกันไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
คนละอันกันนะครับอ๋อคนละอันกันครับ
อันนี้จะออกเปรี้ยวๆหน่อย
อ๋อกุ้งทอด มีเต้าหู้มีไข่ มีเส้นหมี่คล้ายๆกับเต้าคั่วครับแต่ว่าน้ำราดของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ ครับผมแต่ว่าจะมีรสที่มันเปรี้ยวๆกว่าอันนี้จะออกไปทางหวานอันนี้จะออกไปทางออกหวานอมเปรี้ยวๆหน่อยๆ
แต่ว่าเมื่อกี้ทำหน้าไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่
นะครับตอนแรกก็เลยถามพี่เขา แต่ใช้ได้เลย มาปัตตานีก็อย่าลืมมาลองกินนะครับร้านนี้เลยสะเต๊ะสีเมืองครับมาลองกิน2เมนูนะ สะเต๊ะเนื้อและ เต้าคั่วไม่ใช่อะไรนะหล่อเยาะหล่อเยาะครับผม
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.